สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY ครับ วันนี้มาส่งงานชุด 8x8 มินิพร้อม truss จิ๋วแล้วก็จะมารีวิววิธีการต่อสายการต่ออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้งานนะครับว่ามีการต่อยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากมาดูอุปกรณ์ทั้งหมดกันก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ให้ไปเนี่ยในชุด 8x8 พร้อมมิกเซอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีตู้ซับวูเฟอร์ทั้งหมดนะครับ8ตู้นะครับ ตู้ซับวูเฟอร์ขนาดดอก3 นิ้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแจ็คเสียบแบบนี้ทั้งหมดนะครับนี่ แบบปิดนี้นะครับ สามารถเปิดแล้วก็เสียบสายได้ ก็8x8 ก็คือ sub ทั้งหมด 8 เสียงกลาง 8 ตู้ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นข้างละ 4 แขวนแบบนี้นะครับ เสียงกลางก็เช่นกันนะครับ จะเป็นแจ็คเสียบแบบนี้ทั้งหมดนะฮะ พร้อมกับ truss แขวนเป็นงานเหล็กทำสี ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นสายพ่วงลำโพงนะครับ สายแบบนี้นะครับ สาย Y ก็คือ เข้า 1 แล้วก็ออก 2 นะครับ แบบนี้จะมีทั้งหมดไป 8 เส้นนะครับ 1 8 เส้นนะ แล้วก็ สาย เป็นแจ็ค2หัวแบบนี้นะครับ สายเสียบลำโพง จะมีทั้งหมดอีก 8 เส้นเช่นกันนะครับ ตัวนี้ 8 เส้นนะ แล้วก็ สายแหล่งจ่ายของ มิกเซอร์นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับมิกเซอร์ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต่ออีกทีนึง อันนี้เป็นสายสัญญาณจากมิกเซอร์ ไปเข้าที่แอมป์นะครับ อีกหนึ่งเส้น แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้ผมจะติดไปกับชุดแอมป์ชุด rack เลยนะครับ อะแดปเตอร์ 24 โวลต์ 6 แอมป์นะฮะ คือเอาไปเสียบไฟบ้านปลั๊กเดียวใช้งานได้เลยนะครับ มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ 4 Channel วิธีการใช้งานเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงนะครับ ว่าใช้งานอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือเราต้องจ่ายไฟให้ นะครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ โดยผ่านสายชุดนี้ เดี๋ยวบอกวิธีต่ออีกทีนึงนะครับ ต่อไปแอมพร้อม rack นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามิกเซอร์ออกก่อน แอมพร้อม rack ตัวเนี้ย ZKHT 21นะครับ เป็นแอมระบบ 2.1 แยก sub นะครับ แยก sub ยังไงก็คือจะมีสัญญาณซับวูเฟอร์แยกนะครับ เพื่อออกไปขับดอก sub แล้วก็เสียงกลางซ้ายขวา และทีนี้ผมจะต่อสาย wiring ออกมาเพื่อ เป็น connector สำหรับเสียบทั้งหมดนะครับนี่ L L ก็คือข้างซ้ายนะครับ L1 L2 ก็คือข้างซ้ายตู้ 1 ตู้ 2 เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงว่าไปต่อยังไงนะครับ R ก็คือ ข้างขวา S S S นี่ก็คือ sub 1 2 3 4นะ แล้วก็ ปุ่มปรับต่างๆนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ปรับเร่งเสียงรวมทั้งหมด อันนี้ ปรับเบสปรับแหลมของเสียงกลาง อันนี้ปรับความดังของซับวูฟเฟอร์อันนี้ปรับความถี่ของซับวูฟเฟอร์ตัวแอมเนี่ยสามารถเล่น USB ได้เลยนะครับเอา USB เสียบได้แล้วก็สามารถเล่นบลูทูธได้ในตัว กรณีที่เราต้องการเปิดเพลงฟังอะไรเงี้ยผมจะแนะนำว่าใช้บลูทูธ จากตัวแอมเล่นมันจะเสียงดีกว่าเรามาต่อใช้ mix ไม่ใช่ว่าใช้ mix ไม่ได้นะใช้ได้ แต่ว่าผมจะแนะนำว่าใช้บลูทูธจากแอมดีกว่าใช้บลูทูธจากตัวแอมเลย แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการจะร้องคาราโอเกะเสียบไมค์เนี่ยเจ้าตัวแอมเนี่ยมันเสียบไมค์เลยไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็จะต้องเอาไมค์มาเสียบที่ mix แล้วก็สัญญาณออกจาก mix ไปเข้าที่แอมอีกทีหนึ่งแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดูวิธีการต่อสาย คร่าวๆก่อนนะครับ เราจะเริ่มจาก L นะครับอันแรกเส้นแรกเนี่ย ให้เอาสายลำโพง นะครับมา1เส้นนะครับสายเส้นนี้นะครับสายยาวนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง L 1นะครับอันนี้คือเสียงกลาง นะครับแล้วอีกปลายอีกฝั่งหนึ่งให้ไปเข้าสายพ่วงนะครับสายพ่วงตัวนี้ นี่ เสียบเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะกลายมาเป็น2หัวแบบนี้แล้วนะครับฝั่ง L ตัวนี้จะออกมาเป็น2หัวแบบนี้นะครับ เราก็เอามาเสียบเข้าที่ลำโพงข้าง L 2ตู้นะฮะ แบบนี้นะครับ นึกภาพออกไหมฮะ ก็คือ1ต่อไปเอามาอีกเส้นหนึ่ง ก็เสียบเข้าที่ L เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันเลย แล้วก็เอามาต่อสายพ่วง แล้วก็มาเข้าที่ L อีก1คู่ อย่างนี้นะครับก็จะได้ L ครบแล้วนะครับต่อไปอีกข้างหนึ่งข้าง R ก็ทำเหมือนกันเพียงแค่เอามาเสียบกับลำโพงตัวนี้นะครับ R R 1 R 2แบบนี้นะครับก็จะได้ ลำโพงเสียงกลางทั้งหมดครบนะครับ นี่นะครับแบบนี้ L L R R นะครับ หลังจากเสียบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะครบเสียงกลาง8ตู้พอดีนะครับแบบนี้ ต่อไปซับเช่นเดียวกันนะครับซับวูเฟอร์ก็คือลำโพง ซับด้านล่างมี8ตู้ทำเหมือนกันเลย นะครับเสียบเข้าที่ ช่องซับ1เส้นนะครับแล้วก็ต่อสายพ่วงออกมาเป็น2เส้นแล้วก็ไปเสียบเข้าที่ตู้ลำโพงนะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับจะ sub เนี่ยจะไม่มี L มี R แต่ว่าเราก็เสียบเข้าไป2ตู้ แล้วแต่เราเลยนะครับจะเอาคู่ล่างอย่างนี้ก็ได้หรือจะคู่บนอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีผล นะครับคือต่อแล้วดังเหมือนกัน นะครับแล้วก็เสียบให้ครบทั้ง4ชุด นะครับการต่อสายก็จะประมาณนี้ครบทั้ง4ชุดแล้ว นี่ ทีนี้ เราลองตัดชุดมิกเซอร์ออกไปก่อนนะเรายังไม่ใช้ชุดมิกเซอร์นะเดี๋ยวเราจะลองใช้แค่ชุดแอมป์เนี่ยมันก็สามารถเปิดเพลงฟังได้แล้วเดี๋ยวผมจะลอง เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กแล้วลองเชื่อมบลูทูธให้ดูนะครับ การใช้งานเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปได้เลยชึบ นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะต้องบิดแก๊กนึงมันจะมีเสียง ทีนี้ไฟมันจะติดไฟสีฟ้าๆมันจะติดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเอา โทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad เดี๋ยวผมจะใช้ iPad แล้วกันของผม เข้าไปที่บลูทูธนะครับ เข้าที่ตั้งค่าบลูทูธ เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า WZBT 5.0 ตรงนี้นะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อไปเลยแต่ตัวนี้ผมเคยเชื่อมมาแล้วมันก็เลยเชื่อมต่ออยู่นะครับ หลังจากเชื่อมบลูทูธเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองเล่นเพลงดูได้เลย นะครับ
Grab your guitar, get musician.
ก็ลองเร่งเสียงดู เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มเร่งเสียงรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ปรับเบสของเสียงกลาง อันนี้ปรับแหลมของเสียงกลาง อันนี้ปรับความดังของตู้ลำโพงซับด้านล่าง นะครับในการปรับเนี่ยมันอาจจะเร่งได้ไม่สุดทุกอันเพราะว่าเสียงมันจะแตกนะครับเราต้องปรับให้เพลงมันเพราะให้มันเหมาะพอดีนะครับ อันนี้ปรับความถี่ของเบส เบสกระแทกเบสนุ่มๆเบสลอยๆอะไรเงี้ยครับ นะครับ ต่อไปถ้าเราไม่เล่นบลูทูธเราสามารถเล่น USB ได้นะครับเอา USB ไฟล์เพลงมาเสียบเข้าที่นี่มันก็จะเล่นได้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มควบคุม เลื่อนเพลงอะไรอยู่ตรงนี้นะครับลองเล่นดูได้นะครับก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมลองเทส USB ให้ดูด้วยเลยดีกว่านะครับว่ามันใช้งานได้ นะครับเดี๋ยวเอา USB เสียบเข้าไป มันจะตัดไปเล่น USB ทันทีเลย นะครับ พอดึงออกมันก็จะกลับมาเป็นบลูทูธโหมด ก็ เล่นบลูทูธได้เหมือนเดิม โอเค ในโหมดนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อมิกเซอร์กันดูนะครับ ต่อมิกเซอร์นะครับ การต่อมิกเซอร์เนี่ยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์พ่วงอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือสายพ่วงสัญญาณกับสายแหล่งจ่ายไฟ เราก็จะต่อ สายพ่วงสัญญาณออกมาก่อนนะครับ ให้ดูตรงนี้ จะมีสาย 3.5 มิลนะครับ ให้เอาไปเสียบด้านหลังของแอม ตรงในนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ครับ AUX อยู่นะครับ ให้เราเอาเสียบเข้าไป ถ้านิ้วใหญ่จะเสียบยากหน่อย เห็นไหมครับ พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะแจ้งว่า AUX mode เลยนะครับ มันจะตัดเป็นสัญญาณเข้าจากทางนี้ โดยอัตโนมัติ แล้วเราก็เอามิกเซอร์มา เสียบเข้าที่ตรงนี้นะครับของมิกเซอร์ด้านบนสุดเนี่ยนะครับ R L แบบนี้ ทีนี้ยังใช้งานไม่ได้นะ เราจะต้อง เอาสาย จ่ายไฟ เสียบเข้าไปนะครับ ระวังกลับด้านด้วยนะครับ มันเป็นสายไมโคร USB นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ สวิตช์ด้านหลังตัวนี้ไม่ต้องกดอะไรมันนะครับ มันให้กดได้แต่ถ้าเผลอไปกดแล้วเนี่ย มันจะเด้งขึ้นกับยุบลง เอาให้มันยุบลงไว้ เอาให้มันยุบลงไว้นะครับ ถ้าเด้งขึ้นแบบนี้มันเอาไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์ กดยุบลงไว้นะครับ ในส่วนของด้านล่างของมิกเซอร์นะ ต่อไปปลายอีกด้านหนึ่งของ USB ตัวเนี้ย เราสามารถใช้หัวชาร์จมือถือนะครับ แล้วก็เอามาเสียบกับปลั๊กหรือว่าอะไรที่เป็น USB ได้ แต่ถ้าเราไม่มีเราต้องการจะเอามาต่อเข้าที่ด้านหน้าตัวนี้เลยก็ได้นะครับ คืออาศัยใช้ไฟมันเฉยๆนะครับ ถ้าเรามีหัวชาร์จนะ อย่างเช่นแบบเนี้ย เอาหัวชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วเอามาเสียบปลั๊กไฟแบบนี้ ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ว่าหัวชาร์จเนี่ยผมไม่ได้ให้ไป เพราะว่า มันมีมาแค่นี้ ผมคิดว่าการใช้งานง่ายๆเนี่ยเอามาเสียบตรงนี้ก็พอนะครับ เนี่ยเสียบที่ด้านหน้านี้ได้เลย นี่นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ ทีนี้ USB ก็จะมีไฟขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นว่าอ๋อ no โอ้ no นะครับ กดตรงนี้ไปทีนึงโหมดบลูทูธ มันจะขึ้น blue นะครับ พอขึ้น blue แล้วเนี่ยเราก็เข้ามาที่ บลูทูธของโทรศัพท์ของเราเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นว่า Mix MP3 BT เราก็กดเชื่อมต่อไปเลย อันนี้ผมเคยเชื่อมแล้วมันก็เลยเชื่อมอัตโนมัตินะครับ นี่กดเชื่อมเข้าไป ทีเนี้ยมันจะเชื่อมบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราลองเล่นเพลงดู เดี๋ยวก็ลองเร่งเสียงดูนะครับ นะครับ เวลาเราเปิดบลูทูธของมิกเซอร์แล้วเนี่ย เราก็มาปรับเร่งตรงนี้นิดนึง นะครับ อันนี้ปรับแหลม อันนี้ปรับเบสนะครับ แล้วก็อันนี้ปรับ volume แล้วก็อันนี้ปรับเสียง main หลัก
หากรักไม่จริงรักทิ้งเพื่อหลอกเพื่อหลอนซุกซ่อนให้เป็นสองอย่าลืมบ้านนาแม้ว่า
นะครับ นี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเราต้องการจะเสียบไมค์แล้วก็เอาไมค์มาเสียบนะครับ เสียบไมค์นี่แล้วก็เร่งเสียงไมค์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานมิกเซอร์นะครับ ชุดคลิปนี้ก็จะจบประมาณขนาดนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ปรับเอฟเฟกต์ของ mix อะไรก็จะปรับอยู่ที่นี่นะครับ ลองเล่นดูได้นะครับ การต่อสายการใช้งานนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ หรือถ้าเราต้องการเล่น USB นะครับ เราก็สามารถเสียบได้นะ เสียบ USB ได้ Bluetooth ได้นะครับ ตัวนี้ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมแพ็คของเตรียมพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณครับ